ลูกเอ้ย ข้าวนี่เราต้องดูว่าเราทานทำไม ข้าวทานเพื่อให้อิ่ม แต่ขนมทานเป็นของหวานเป็นของเสริม ผลไม้ก็เช่นเดียวกับขนม ทานเพื่อจะไปล้างคอ เพื่อเป็นอาหารเสริมนะลูกนะ พระมหาสุธรรม สุรตโน ในวงฉัน สมัยก่อนวงฉันในสภาธรรมกายสากลหลังคาจาก เรานั่งฉันเป็นวงวง ที่นั่งฉันจะเป็น stage ใหญ่ๆ วงละ 5-6 รูป มี 4-5 วงต่อกัน เวลาที่มีสาธุชนมาถวายภัตตาหาร วงที่อยู่ริม stage ก็จะรับประเคน แล้วส่งต่อให้วงกลางๆ พอวงกลางๆฉันเสร็จ ก็ส่งต่อออกมายังวงริม ส่งเข้าส่งออก ส่งข้าวส่งของ วนมาวนไปอย่างนี้ จนไม่ได้ฉันกันสักที หลวงพ่อเห็นดังนี้ ท่านก็เลยให้จัดการแบ่ง stage ออกเป็นส่วนๆ เพื่อที่จะส่งอาหารได้สะดวก สามารถประเคนได้ทุกวงรอบ stage เป็นการจัดการของหลวงพ่อที่หลวงพี่ประทับใจ สมัยหลวงพี่ยังเป็นสามเณร หลวงพ่อท่านจะมาเปิดดูโถข้าว แล้วถามด้วยความห่วงใยว่า สามเณรฉันหมดไหม ฉันอิ่มไหม พวกเราสามเณรก็เรียนหลวงพ่อไปว่า หลวงพ่อครับ กับข้าวพอครับ แต่ขนมนั้นไม่พอ คือสามเณรชอบฉันขนมมากกว่าข้าว หลวงพ่อก็บอกว่า ลูกเอ้ย ข้าวนี่เราต้องดูว่าเราทานทำไม จากนั้นท่านก็พูดต่อว่า ข้าวทานเพื่อให้อิ่ม แต่ขนมทานเป็นของหวาน เป็นของเสริม ผลไม้ก็เช่นเดียวกับขนม ทานเพื่อจะไปล้างคอ เพื่อเป็นอาหารเสริม หลวงพี่เคยไปฉันร่วมวงเดียวกับหลวงพ่อ ตอนนั้นท่านจะหมุนเวียนให้พระภิกษุในวัดมาฉันกับหลวงพ่อ พอเข้าไปฉันร่วมวงกับหลวงพ่อ เราก็ตื่นเต้น ท่านก็พยายามชี้ พยายามสอน ท่านถามอะไรมา เราถึงค่อยตอบ ไม่อย่างนั้น เราก็ไม่กล้าพูด กล้าคุย ท่านก็ดู ท่านก็สอน และคอยแนะนำเราในเรื่องต่างๆ ซึ่งปกติครูบาอาจารย์ที่ให้ลูกศิษย์มาฉัน และคอยอบรมในวงฉันด้วย อย่างนี้หายาก เอาใจใส่กับของที่มาถวายพระ วันหนึ่งท่านเห็นแก้วน้ำที่ใช้ประจำในวงฉัน ที่ขอบแก้วบิ่น หลวงพ่อท่านก็เรียกเจ้าหน้าที่ที่ดูแลมา แล้วท่านก็บอกว่าทำไมแก้วถึงบิ่น แล้วเอามาถวายพระได้อย่างไร จากนั้นหลวงพ่อท่านก็เลยให้เอาไปทิ้ง ท่านบอกและสอนว่า ของอะไรที่ชำรุด ของไม่ดี อย่าเอามาถวายพระ แล้วท่านก็เล่าเรื่องคุณยายอาจารย์ว่า คุณยายนี่นะ เอาภาชนะอะไรไปบูชาข้าวพระ ก็ต้องเป็นของที่ดีที่ประณีต เพราะว่าถ้าภาชนะไม่ดี ขอบบิ่นหรือชำรุด เมื่อนำขึ้นไปบูชาแล้ว ภาชนะก็จะบิ่นบิ่นเหมือนที่เราถวาย คือหลวงพ่อท่านสอนให้ใส่ใจในพระเณร ใส่ใจในของที่จะถวายให้คณะสงฆ์ สอนปลูกต้นไม้ ตอนที่หลวงพี่เป็นสามเณร หลวงพ่อท่านก็มาสอนปลูกผัก ท่านจะมาสอนว่าการจับจอบจะต้องจับอย่างไร เลือกจอบอย่างไร โดยเอาจอบมาวัดเทียบความสูงกับตัวเรา อย่าให้ความสูงเกินศีรษะ จากนั้นท่านก็บอกวิธีการขุด การเลือกอุปกรณ์ รวมไปถึงการรักษาความสะอาดอุปกรณ์เมื่อใช้เสร็จแล้ว ท่านบอกว่า ถ้าเกิดปลูกผักไม่เป็น ปลูกต้นไม้ไม่เป็น ต่อไปมันก็จ้องจะตัดแต่ต้นไม้ เพราะว่ารักษาดูแลต้นไม้ไม่เป็น นอกจากการที่ให้รู้จักปลูกต้นไม้แล้ว ท่านยังต้องการให้สามเณรได้ออกกำลังกาย แล้วได้ทำงานร่วมกันเป็นทีม คือสามเณรเริ่มเป็นวัยรุ่น ถ้ามีเวลามาก กลัวว่าจะไปทำอย่างอื่น ท่านจึงให้ทำกิจกรรมเช่นนี้ การได้ปลูกผักปลูกต้นไม้ เราก็จะเห็นความเติบโตของผักของต้นไม้ ทำให้จิตใจรักธรรมชาติ และช่วยทำให้วัดร่มรื่น นอกจากท่านจะสอนให้ปลูกผัก รู้จักรักต้นไม้แล้ว ท่านก็ยังเสาะหาคนที่ดูแลต้นไม้ได้ดีๆ เชิญมาเป็นวิทยากร ให้ความรู้แก่สามเณรด้วย มีโยมคนหนึ่ง หลวงพี่จำชื่อไม่ได้ เขาเก่งเรื่องต้นไม้ หลวงพ่อก็ให้มาถวายความรู้แก่สามเณร สอนการปลูกต้นไม้ ปลูกอย่างไร ผสมดินแบบไหน สอนให้รู้จักต้นไม้ว่า ธรรมชาติเป็นอย่างไร หลวงพ่อก็มาร่วมสอนด้วย เพราะอยากให้พวกเราปลูกต้นไม้เป็น ท่านบอกว่าเสนาสนสูตรเป็นสิ่งที่ต้องทำ ตอนสร้างวัดใหม่ๆเราก็ต้องทำที่ให้ร่มรื่นถ้าเกิดเราเป็นพระเถระขึ้นมาแล้ว เราก็ต้องรู้จักทำอาวาสนั้นให้ร่มรื่นเราจะทำอย่างไร เพราะฉะนั้น ต้องให้ลูกเณรปลูกต้นไม้เป็นสอนให้เป็นทุกอย่าง อนาคตเมื่อได้เป็นพระเถระขึ้นมาจะได้เป็นที่พึ่งให้กับพระศาสนาได้ รับผิดชอบต่อหมู่คณะ หลวงพี่เคยได้ยินหลวงพ่อท่านพูดในช่วงที่อายุท่านใกล้จะ50ปีว่า ถ้าท่านอายุ50ปี ท่านตั้งใจจะวางภารกิจงานที่มีแล้วให้เวลากับการนั่งสมาธิให้มากขึ้น พอท่านอายุจะเข้า60ปี ท่านก็บอกว่าจะนั่งสมาธิ และพออายุท่านเข้า70ปีความตั้งใจของท่านที่จะนั่งสมาธิก็ยังคงเดิม แต่ว่าท่านยังไม่สามารถทำตรงนี้ได้ เพราะว่าภารกิจที่มีเข้ามายังทำให้ท่านวางมือไม่ได้ เคยสังเกตไหมว่า เมื่อมีเรื่องอะไรก็ตามเข้ามาที่วัด เราจะเห็นหลวงพ่อต้องเข้ามารับผิดชอบดูแลแก้ไข รับรู้และดำเนินการทั้งเรื่องของหมู่คณะขององค์กรในทุกๆเรื่องเลย ต้องนับว่าท่านคือผู้ที่ยอมเสียสละตัวเองเพื่อรับผิดชอบงานของส่วนรวมของหมู่คณะ